มาดูเรื่องอันดับความโปร่งใสของไทยกันหน่อยครับคุณผู้ชมครับ
องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติเปิดดัชนีการรับรู้การทุจริต
เว็บไซต์ transparency.org ขององค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติได้
ของไทยในปี 2562 ก็เท่ากับปีที่แล้วก็คือ 36 คะแนนนะครับ
แนน โดยสาเหตุที่ไทยถูกจัดอันดับแย่ลงในปีนี้ ก็มีสาเหตุมาจากทั้งสถานการณ์คอร์รัปชัน
ที่ผ่านมา ปัญหาการทุจริตอย่างรากลึก แทรกซึมอยู่ในทุกพื้นที่ และสร้างความเสียหายต่อระบบเศรษฐกิจและสังคมไทยมายาวนาน จากปัญหาดังกล่าว สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสงขลา มีหน้าที่ในการป้องกันและปราบปรามการทุจริต ได้ส่งเสริมให้ทุกภาคส่วนเข้ามามีส่วนร่วมในการป้องกัน และปราบปรามการทุจริตอย่างจริงจังและต่อเนื่อง องค์กรเพื่อความโปร่งใสนานาชาติ Transparency International TI ได้เผยแพร่ดัชนีภาพลักษณ์การคอร์รัปชันในภาครัฐทั่วโลก Corruption Perception Index CPI ประจำปี 2562 นับเป็นครั้งที่ 25 ผลปรากฏว่า ประเทศไทยได้ 36 คะแนน จากคะแนนเต็ม 100 คะแนน คะแนนดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์คอร์รัปชัน Corruption Perceptions Index CPI มีความสำคัญเป็นอย่างมาก ที่ส่งผลไปยังทุกภาคส่วนอย่างปฏิเสธไม่ได้ เพราะถ้าคะแนนดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์คอร์รัปชันสูงขึ้น ย่อมสะท้อนภาพลักษณ์ของประเทศที่ดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การรับรู้การทุจริตของคนในประเทศที่มีการตื่นตัว และเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันมากขึ้น เป็นที่น่าเชื่อถือจากต่างประเทศ ทำให้มีการลงทุนจากต่างชาติเพิ่มขึ้น อันส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโตในที่สุด ซึ่งการขับเคลื่อนเพื่อยกระดับคะแนนดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์คอร์รัปชันนั้น จะต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของทุกภาคส่วน ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐ ภาครัฐวิสาหกิจ รวมถึงภาคเอกชน ที่จะต้องร่วมมือกันแก้ไขปัญหา และขับเคลื่อนในเชิงรุกไปในแนวทางเดียวกัน เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่ต้องการผลักดันให้ประเทศไทย ติด1ใน 20 ประเทศที่มีภาพลักษณ์ความโปร่งใส เพื่อยกระดับค่าคะแนนดัชนีชี้วัดภาพลักษณ์คอร์รัปชัน เทียบเคียงกับนานาประเทศในระดับสากล จากการศึกษาข้อมูลและคดีที่คณะกรรมการปปช.เคยมีมติชี้มูลความผิด พบว่าที่ผ่านมาปัญหาการทุจริตส่วนใหญ่มาจากการทุจริต 5 รูปแบบ ได้แก่ 1. การทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้าง 2. การทุจริตในงานการเงินและบัญชี 3. การทุจริตในการบริหารงานบุคคล 4. การทุจริตในการบังคับใช้กฎหมาย และ 5. การทุจริตในการบริการ โดยรูปแบบการทุจริตในองค์กรปกครองที่เกิดขึ้นมากที่สุด คือการทุจริตในการจัดซื้อจัดจ้าง จากรูปแบบการทุจริตที่คณะกรรมการปปช.ชี้มูลความผิดดังกล่าวแล้วข้างต้น พบว่ามีข้อมูลสถิติที่น่าสนใจยิ่ง คือคดีที่ชี้มูลความผิด เป็นคดีที่เกี่ยวกับเงินหรืองบประมาณ มากถึง81%ของคดีทั้งหมด อีก19%เป็นคดีที่เกี่ยวกับการบริหารงานบุคคล การบังคับใช้กฎหมาย และการบริการ ซึ่งควรมีการจัดทำมาตรการเพื่อการแก้ไขและลดความเสี่ยงการทุจริตดังกล่าวเป็นลำดับแรก โดยสถิติเรื่องร้องเรียนของสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดสงขลา ก็มีลักษณะที่สอดคล้องของข้อมูลในทางเดียวกัน อีกทั้งรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2560 ได้กำหนดหน้าที่ของปวงชนชาวไทย จะต้องไม่ร่วมมือหรือสนับสนุนการทุจริต และประพฤติมิชอบทุกรูปแบบ ดังนั้น ในฐานะที่เราเป็นประชาชนชาวไทย จะต้องสร้างจิตสำนึกค่านิยมร่วมกัน ตลอดจนเป็นกำลังสำคัญในการช่วยตรวจสอบ สอดส่องดูแลในการให้ข้อมูล และแจ้งเบาะแสของผู้กระทำผิดแก่เจ้าหน้าที่ของรัฐในทุกรูปแบบ